สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมานำเสนอวิธีการผูกเบ็ดยังไงให้ได้ปลานะครับผม หรือว่าวัดปลาติดง่ายนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีครับผม สาย พี อี ครับผม สองก็จะมี นี่ครับ ตัวเบ็ด ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มผูกกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็ร้อยผ่านนี้ไปเลยนะครับตูดห่วงเนี่ยครับ ตูดห่วงเบ็ด ครับผม ง่ายๆ ครับผมดึงมาก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ม้วน เส้นที่เราร้อยไปนะครับผม ครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็พับตรงนี้หน่อย แล้วก็ม้วนสัก สามสี่รอบครับผม เราเอาเส้นนี้ครับสอดเข้าไป กับตัวที่เราม้วนทับไปเมื่อกี้ แล้วก็ลูด ครับผม ประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมเพราะว่าเวลาปลากินเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าปลากินหรือว่า เวลาเราวัดปลาตัวเบ็ดมันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเวลาเราดึงปุ๊บตัวเบ็ดก็จะประมาณนี้โค้งงุ้มพอที่จะเกี่ยวปากปลาได้สบายครับผม วิธีนี้ สำหรับผมว่ามัดง่ายที่สุดแล้วก็ โอกาสที่จะได้ปลานี่คือมากที่สุดครับผม ถ้าเราไม่ได้สอดเข้าไปตรงห่วงมันเนี่ย ข้างหลังสอดไปข้างหลังนี้นะฮะ โอกาสที่จะติดน่ะน้อยมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ